สี่สิบองศานี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ตับแลบ เออ คุณนิพนธ์นะครับ มัมนะครับ สวัสดีครับผมมารีนะครับ เอฟ ซี ก็ยังไงก็ทักทายเข้ามานะครับ อ่า ประพลานนะครับ สวัสดีครับผม อ่ะทักทายกันนะครับ เอฟ ซี ก็นี่แหละก็ คือการที่ ไปพูดถึงคนอื่นนะครับนะ อ่า แล้วทำทำให้คนอื่นเขาเสียหายนะครับ เออแต่แกคิดว่าป้าพูดคงจะจบไปแล้วล่ะ เอฟ ซี นะ แกก็คงจะไม่เอามาตอบโต้นะครับถ้าตอบไปตอบมาเนี่ยตอบกันไปตอบกันมาก็คือ มันจะทำให้เรื่องมันบานปลายไปเลยนะ อ่า แต่ถ้าแกเอาเรื่องเนี่ยมันก็ได้อยู่นะ เอฟ ซี นะเอ็ดว่านะเออถ้าแกเอาเรื่องเนี่ยมันก็จะได้อยู่นะ คือไปทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดอะไรประมาณนี้นะครับแอดบอกได้เลยว่า เออแล้วไปเอ่ยชื่อ เอ่ยชื่อแกตรงๆแบบนั้นเนี่ยโอ้โหมันเข้าข้อ <laughs> เออมันเข้าข้อแต่แกคิดว่าแกคงจะไม่เอาหรอกนะครับเพราะว่าแกยังเรื่องราวมันยังไม่จบไง เออเรื่องราวมันยังไม่จบแกคงจะไม่ไปหาเรื่อง คนนู้นคนนี้หรอก อืม แต่ก็ต้องปล่อยไปนั่นแหละช่วงนี้นะครับปล่อยไปก่อนนะ คอยเก็บไว้ที่หลัง อ่าคุณวิษณุนะครับคุณสมานนะครับสวัสดีกาญจนาด้วยนะครับผม ก็ปล่อยปล่อยเข้าไปนะครับอืม เราก็ได้แต่ออกมาติติงกันแค่นั้นนะครับ อย่างอื่นก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปกระทบกระเทือนนะครับ คดีหลักไปอีกนะ เอฟ ซี นะ เออ ตอนนี้ก็ให้มันเข้าสู่ โหมดแบบ safe mode อะนะครับ เอฟ ซี อ่า safe mode คือเหมือนกับ save แบตเตอรี่ไว้ <laughs> นะชาร์จไว้ให้เต็มๆก่อน เออแล้วค่อยว่ากันนะครับพอถึงวาระถึงคราวที่จะต้องลุกขึ้นมาสู้นะครับ เออ ใช่ไหม มีแสงใช่ไหม ก็นั่นนะสินะครับมึงก็ธรรมดาแหละอยากจะมีแสงครับ แต่มันก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยล่ะเอาพูดง่ายๆเรื่องแบบนี้ไอ้เป็นว่านะ มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแหละมันไม่น่าจะเกี่ยวดึงโยงเข้ามาได้ยังไงไม่เข้าใจ อ่า มันต้องให้เขาพูดออกมาโดยตรงนะครับนะเออ อ๋อยังครับยังเขายังไม่มาเลยนะครับ นะ อยู่ที่นี่เขายังไม่เริ่มเลยยังไม่มายังไม่มาใจเย็นๆนะครับอ่า ไปเปิดป้ายนะครับนะยังครับ ยัง <laughs> ชัดเจนใช่ไหมดูคลิปป้าชัดเจนนะครับ คือแอดก็ไปดูเข้ามานั่นแหละแอดไปดูไอ้ทางนู้นเข้ามานะครับตอนที่เขาสัมภาษณ์กันนั่นน่ะนะแอดก็ดูเข้ามาแหละ อืมแอดถึงมาพูดไงเมื่อวานเนี่ย เออมันก็ไม่ถูกต้องไง เพราะเพราะเรื่องราวนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วแกก็คงจะไม่ไปทำอะไรให้มันเกี่ยวข้องนะครับ อืม แอดว่าน่ากลัวทั้งคู่นะ <laughs> เออน่ากลัวทั้งคู่นะ เออน่ากลัวมาก นะ กินข้าวอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะเป็นช่วงเย็นเลยทีเดียวเออ คุณชัยณรงค์นะครับสวัสดีครับผม ก็คือต้องปล่อยให้ให้เรื่องราวมันจบไปก่อนนะครับให้มันเรื่องหลักมันจบไปก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลังนะครับ เออ มันก็ต้องไปถามว่าเขาพูดในแนวนี้นะเขามีหลักฐานอะไรหรือเปล่า เออ มันก็ต้องถามตรงนั้นดิ ใช่ไหมก็ต้องถามว่าเขามีหลักฐานอะไรหรือเปล่ามาพูดแบบนี้อะไรเงี้ยทำให้เขาคนอื่นเขาเสียหายในทำนองนี้นะครับ อืม คนอื่นเขาเข้าใจผิดไปอ่ะนะครับ ใช่ก็เขาก็มีเหตุอยู่แล้วไอ้เรื่องนี้มันพูดง่ายๆ เอฟ ซี นะ มันผิดหลักการมาตั้งแต่แรกแล้ว ใครก็แล้วแต่นะครับใครไปสนับสนุนก็ผิดทั้งนั้นแหละ แมวนอน แมวนอนนะแบงค์แมวนอนหลับหมดแล้ว เออใคร ใครไปสนับสนุน เขาบอกเนี่ยเขารักกันดีอยู่แล้วเออแล้วลุงลุงเข้าไปเนี่ยทำให้เขามีปัญหาระหองระแหงกัน ถามว่า อ่าถ้าแกไม่เข้าไปเนี่ย เขามีความสุขกันดีอยู่เนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ <laughs> ฮะไปสนับสนุนให้เขาดีกันอยู่อย่างนั้นนะมันใช่หรือเปล่า แล้วก็บอกว่าปกป้อง พระศาสนา อะมันปกป้องยังไงอ่ะถ้าเกิดเขาไม่ทะเลาะกันมันก็จะยืดเยื้อกันไปอีกถูกไหม เออมันไม่ผิดมันไม่ได้ถูกผิดทั้งนั้นแหละแอดว่านะมันผิดทั้งนั้น ไม่มีคำว่าถูกเลยสักเรื่องนึง ปกป้องหรือไม่ปกป้องก็ผิดทั้งนั้น อ่า มันผิดทั้งนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะบอกได้เลยว่า คุณไปปกป้องเขาก็ผิด อ่า หรือคุณไม่ปกป้องเขา นะเขาก็ผิดอยู่ดี มีปัญหากันเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมันก็ผิดอยู่แล้ว ไม่มีอะไรถูกสักข้อนึงอ่ะ <laughs> เออมันผิดทุกข้อผิดอยู่แล้ว เออ ใช่ไหม มันไม่มีเลย แล้วแกจะไปยุ่งอะไรกับเรื่องผัวเมียนะ <laughs> แกจะไปยุ่งทำไมนะครับ เออ มันไม่เกี่ยวกัน เอ๊ะ ก็ฟังมันทำแม่งไง มันทำแม่งทำแม่ง มันไม่เกี่ยวกัน จะไปยุ่งกับเขาทำไมใช่ไหมล่ะ เราไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับ จะไปยุแยงให้เขาแตกแยกกันเพื่ออะไร เขาก็ไม่ได้รู้ ถ้าเขารู้ดิ เออ แล้วไปป่าประกาศไปทั่วสิ เออ ก็ว่าไปอย่าง อันนี้เขาก็ไม่ได้ไปพูดอะไรสักคำหนึ่ง เออ ถ้าเรื่องราวนี้มันแตกมาเพราะลุงเนี่ย นะ ไม่เห็นมีลุงไปเกี่ยวข้องเลยสักเรื่องหนึ่ง ไม่เกี่ยวเลย ไม่เห็นแกจะไปเกี่ยวอะไรเลย นะ แอดก็งงกับพวกนี้เหมือนกันนะครับ อืม มาโยงในเรื่องที่มันไม่เป็นเหตุเป็นผล ไม่มีผล ไม่มีเหตุอะไรเลย อ่ะ อ่า แกรู้ได้ยังไงว่าแกบอกว่า เฮ้ย ที่ไปยุแยงให้เขาแตกแยกกันนะ แกรู้ได้ไงว่าสองคนนี้เขามี something wrong กัน เห็นไหม เออ ถ้ารู้อย่างนี้ก็ไปแจ้งสำนักสงฆ์สิ นะ <laughs> เออ ไปแจ้งซะให้มันพังไปเลยเนี่ย อันนี้มันจะดูดีกว่าใช่ไหม เออ ไปยุแยงทำไม